สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองทองคำประจำวันที่ หก มีนาคมนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ป้าของเรานะครับเจเน็ตเยเลนนะครับ ประธานเฟดก็ได้นะครับมีการแสดงท่าทีนะครับว่าพร้อมนะครับค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วนะครับสำหรับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ โดยป้าก็ได้ให้เหตุผลนะครับว่าถ้าสมมตินะครับว่าทุกอย่างยังเป็นไปตาม ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่ประกาศในช่วงนี้เนี่ยทั้งการจ้างงานแล้วก็ภาวะเงินเฟ้อนะครับ ยังเป็นไปตาม แนวโน้มที่เข้าใกล้เป้าหมายของเฟดนะครับ ก็คือพูดง่ายคือช่วงนี้เนี่ยที่มีการประกาศออกมาจะค่อนข้าง ฟอร์มดีนะครับ ก็คือถ้าฟอร์มดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยป้าก็พร้อมที่จะขึ้นแล้วนะครับ ก็ในความคาดการณ์นะครับของตลาดเนี่ยก็ได้ปรับขึ้นไปเลยนะครับสำหรับคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ซี เอ็ม อี Group นะครับ แล้วรู้สึกว่า Bloomberg นะครับถ้าจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ยจะขึ้นไปอยู่ที่หลักประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตลาดก็ ดูเหมือนจะ price in นะครับ ราคา price in การคาดการณ์ดังกล่าวว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ปรากฏว่าช่วงที่มีการประกาศข่าวเนี่ย ราคาทองนะครับก็ไม่ได้ว่าจะลงต่อเนื่องจนไปถึงแนว หนึ่งสองหนึ่งแปด ถึง หนึ่งสองสองศูนย์ ได้นะครับ ก็ low สุดเพียงประมาณ หนึ่งสองสองสาม เหรียญเท่านั้นเองนะครับ แล้วราคาก็มีการ rebound ตอนช่วงประมาณเวลาตีหนึ่งนั่นเองนะครับ ดันตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ไปปิดอยู่เกือบๆราวๆ หนึ่งสองสามห้า ได้นะครับ ถ้าดูภาพรายวันนะครับ กราฟ day จะเห็นว่าราคาวันศุกร์นะครับ ปิดเป็นแท่งหางยาวแบบนี้นะครับ ก็คือพยายามยืนอยู่บนโซนนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยปิดยืนเหนือโซน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เหรียญขึ้นมาได้นะครับ ก็เป็นโซนที่มีนัยสำคัญระดับหนึ่งนะครับสำหรับในภาพรายวันนั่นเองนะครับ ก็ วันนี้นะครับเปิดมาเหมือนจะขึ้นไปต่อ แต่ว่าสุดท้ายก็มีแรงขายนะครับ กดไม่ให้ราคาผ่าน channel ขาลงระยะสั้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าคือ channel ตรงไหนนะครับ ในภาพรายชั่วโมงนะครับ ถ้าซูมเอาออกมานะครับ แล้วตีเทรนนะครับด้วย regression channel นะครับ ก็คือเป็นสมการค่าเฉลี่ยนะครับ เราจะเห็นว่า ราคาเนี่ยวิ่งอยู่รอบค่าเฉลี่ยเป็นแนวโน้มขาลงในระยะสั้นช่วงนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าราคาก็จะมีการวิ่งเป็นรอบของมันนะครับ ขึ้นลงขึ้นลง แต่ว่าก็จะอยู่ในกรอบบนแล้วก็กรอบล่างนะครับ แล้ววันนี้นะครับ ราคาตอนเช้าก็เบรกขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ เป็น false break นะครับ ก่อนที่จะลงมา แต่ว่าแรงขายก็ยังไม่ค่อยเยอะนะครับ เนื่องจากเป็นวันจันทร์นะดูแล้วว่าทรงน่าจะออกไปทาง sideway มากกว่านะครับ วันนี้ยกเว้นว่าเดี๋ยวช่วงยุโรปเปิดตลาดตอนบ่ายนะครับ จะมีอะไรมาเล่นกันหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูว่าราคาจะเบรกตรงกรอบตรงนี้ขึ้นไปได้จริงๆ แล้วก็ไปยืนตรงแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ได้หรือไม่นะครับ ถ้ายืนได้ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวกลับขึ้นไปนะครับ ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งพันส ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็มีโอกาสจะได้เห็น แต่ถ้าราคาไม่ผ่านนะครับ ก็เป็นไปตามแนวโน้มของมันเลยนะครับ ก็ไม่ผ่านตรงโซนแถวๆนี้นะครับ ก็เปิด short sell ลงมาได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็น guideline สำหรับนักลงทุนที่พอร์ตว่างนะครับ หรือว่านักเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ก็สามารถพิจารณานะครับ ดูตรงบริเวณแนวราคานี้นะครับ มีแรงขายลงมาอีกก็สามารถเปิด short sell นะครับ แล้วก็ไปปิดแถว low เดิมของวันศุกร์ได้นะครับ หรือว่า ถ้าสมมติราคามีแรงขายต่อเนื่องนะครับ อาจจะไปพิจารณานะครับ ปิดทำกำไรแถวๆโซนรับ หลักๆของเราที่ หนึ่งพันสองร้อย สิบแปด ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะครับ บริเวณแถวๆนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็อาจจะต้องถือยาวหน่อย เพราะว่าวันนี้วันจันทร์ก็คาดว่าน่าจะยังไม่ ไปถึงในคราวเดียวได้นะครับ อาจจะต้องใช้เวลานะครับ ส่วนสำหรับนักลงทุนพอร์ตยาวนะครับ ถือยาวก็ต้องรอดูก่อนนะครับ ว่าจะยืน หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ได้หรือไม่นะครับ ยืนได้ถือสถานะไปก่อนนะครับ ค่าเงินบาทยังพอพยุงนะครับ ไม่ให้ราคาทองแท่งในประเทศเนี่ยปรับตัวลงนะครับ ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ายืนได้ก็อาจจะกลับขึ้นไปนะครับ เทรดกันที่โซนเดิมๆได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลงมาย่อปุ๊บอาจจะเด้งกลับขึ้นมา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ห้าสิบ ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ นี้ก็เป็นมุมมองเช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรเคลื่อนไหวจะมาอัปเดตในบทวิเคราะห์ภาคบ่ายนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ